มาตีฟครับโอ้โหเบียดแย่งได้สวยจัด แล้วตอเลส first touch แล้วพลิกลูกนี้โอ้โหหลุดเลยครับเฟอร์นันโดตอเลส เฟอร์นันโดตอเลสครับคุณผู้ชมทางทางบ้าน ไปครับซาร่าไม่สนนะ ซาร่านู่นครับออกไปให้ซาดิโอมามา มาให้มาเจอมาให้มาเจอแล้วเจอปาดมาโอ้โหตอเลสนะเหมือนจะแฮตทริกหรือเปล่า โรเบอร์สันครับให้มาที่เจอราร์ด เจอราร์ดเห็นตอเลสแล้วแทงให้เลยครับสมกับเป็นดูโอกันจริงๆฮะสองคนนี้แล้วเฟอร์นันโดตอเลสยิงลูกนี้ไม่มีพลาดครับคุณผู้ชมทางบ้านโอ้โห สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJaGamer นั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะก็มีคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะส่งทีมมาให้รีวิวนั่นเองนะครับผมเป็นเพราะว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลหนาวมากนะครับผมก็กำลังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะ ตอนนี้วันที่ผมรีวิวก็ กำลังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับผมหนาวนะฮะ น้องก็เลยอยากให้รีวิวเก็บไว้ดูเป็นความทรงจำของน้องเขานะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยฮะ ศูนย์หน้าครับผมน้องเขาเลือกใช้เป็นเฟอร์นันโดตอเลสนะฮะ ปี เอช จี บวกห้านะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีความเร็วนะเป็นเฟอร์นันโดตอเลสที่ผมยังไม่เคยเล่นนะปีนี้นะ ภาพในหัวในจินตนาการก็คือแบบว่ามีความเร็วหาช่องดีอะไรประมาณนี้นะฮะแต่บางนะครับผมก็ต้องแลกกันนะครับผม ตัวต่อไปครับผมเป็นสตีเฟนเจอราร์ดฮะสองตัวนี้นะครับทั้งเฟอร์นันโดตอเลสและเจอราร์ดก็จะได้ buff duo นะครับผมซึ่งน้องเขาเลือกใช้เป็นเจอราร์ด แอล เอ็น บวกห้านะครับผม ก็ นิสัยที่มีอยู่ก็ครบเครื่องนะ เออเจอราร์ดปีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าถ้าไปเล่นแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ ตัวต่อไปครับผมทางปีกซ้ายฮะน้องเขาเลือกเป็นซาดิโอมาเน่ฮะ ปี ยี่สิบสอง ที เอส นะครับผมเห็นว่าตัวนี้น้องเขาเป็นนอกมาด้วยนะครับผมเพราะว่าในตลาดมันไม่มีขายแล้ว นะครับผมสำหรับซาดิโอมาเน่ปี ยี่สิบสอง ที เอส นะครับผม เป็นน้องไปนอกมาประมาณ สี่ห้า แสนนะครับผมก็อยากรู้ก็หลังไมค์กับน้องเขาเองแล้วกันนะครับผมถนัดสองเท้านะตัวนี้นะครับมาเน่นะ ตัวต่อไปครับทางปีกขวา เล่นคู่กับโมฮัมเหม็ดซาร่ายี่สิบสอง ยู ซี แอล ฮะ ตัวนี้ก็โอ้โหราคาเอาเรื่องนะ แต่ผมว่ามันก็น่าจะคุ้มราคานะ ก็ได้ เอ ไอ ใหม่มาเล่นด้วยนะครับสำหรับโมซาร่านะครับผม กลางรับครับน้องเขาเลือกใช้เป็นเจมมิลเนอร์ฮะ ปี เอฟ เอ นะ เอฟ เอ บวกหกนะครับ ตัวนี้ก็ โอเคนะ ผมว่าดีเลยนะสำหรับเจมมิลเนอร์นะ มี เอ่อเข้าปะทะได้ดีนะ มี finish shot แล้วก็มีเอ่อยิงไกล นะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ คอยยิงไกลสอดขึ้นมาเติมเกม แล้วก็คอยเล่นเกมรับอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆนะครับผม และเล่นคู่กับฟาบินโย พี เอ็ม ซี บวกแปดฮะ ตัวนี้ใน ไอ ดี ผมก็ใช้อยู่นะ ผมว่ามันดีอ่ะ เออ ฟาบินโยปีนี้มันเป็นตัวราคาที่ไม่แรงมากแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะฮะ ยิงไกลก็ดีนะสำหรับฟาบินโยนะครับผม พี เอ็ม ซี บวกแปดนะครับ มาดูกันที่เกมรับบ้างครับผมน้องเขาเลือกใช้แบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับผมปี ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู นะครับผมปีนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ พวก เอ ไอ ใหม่ๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะได้ลองวันนี้แหละ เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับโรเบอร์สันนะครับผม และเซนเตอร์แบ็กครับผมตัวแรกที่น้องเลือกใช้นั่นก็คือเวอร์กิลฟันไดนะครับผมปี ยี่สิบสอง ที เอส นะฮะตัวนี้ก็ ผมคิดว่าดีนะ สำหรับฟันไดผมว่ามันดีทุกปีอยู่แล้ว นะครับผมแต่อยู่ที่ว่าฟอร์มมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเองนะฮะดูจากรูปก็รู้แล้วแลบลิ้นนะครับผม และมาเล่นคู่กับโจเอลมาติปฮะ ปี เอช จี บวกห้านะฮะที่น้องเขาเลือกใช้จริงๆผมอยากให้น้องเขาเปลี่ยนเป็นปีเอ โคนาเต้ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล มากกว่านะน่าจะดีกว่ามาติปเยอะเลย นะครับแต่ถ้าน้องเขาได้ดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวน้องเขาก็คงไปเปลี่ยนเองนะครับผม เจ้าของ ไอ ดี นะ และแบ็คขวาครับพลาดไม่ได้เลยที่กำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อานนท์อานนท์อาโนนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ อยากเล่นเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องลองดูว่าพอเราได้จับเขาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม ส่วนผู้รักษาประตูครับผมเข้าใจว่าน่าจะเลือกมาเพื่อลด เอฟ พี นะฮะสำหรับเคเลเฮอร์นะฮะ แต่ก็อาจจะเป็นจุดบอดของทีมหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะฮะสำหรับเคเลเฮอร์ปีไลฟ์ บวกห้านะครับผม ทั้งทีมนี้ก็มูลค่าโดยประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น เอ็ม นะ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับ ประมาณนี้ นะครับผม เอฟ พี ที่ใช้ไปก็ สองร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับผม มาดู team color ฮะ ก็จะได้เป็น โอ วี อาร์ บวกสาม ความเร็วบวกสาม แล้วก็ปฏิกิริยาบวกสามนะฮะ ส่วน ฟีเจอร์นะครับ ก็จะได้เป็น ลิเวอร์พูล ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แปด คนนะ ก็ความอึดบวกสาม ดุดันบวกสาม ยิงโค้งบวกสอง พลังการยิงบวกสอง นะครับผม แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งก็จะได้ ลิเวอร์พูลดูโอนะฮะ นั่นก็คือ สตีเฟน เจอราร์ด กับ เฟอร์นันโด ตอเรส นะฮะ ก็ได้ยืนตำแหน่งบวกหนึ่ง แล้วก็ส่งไกลบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์การทำประตูของฟูลทีมลิเวอร์พูลของคุณผู้ชมทางบ้านกันครับ มาตีฟครับ โอ้โห เบียดแย่งได้สวยจัด แล้วตอเรส first touch แล้วพลิกลูกนี้ โอ้โห หลุดเลยครับ เฟอร์นันโด ตอเรส เฟอร์นันโด ตอเรสครับคุณผู้ชมทางทางบ้าน สวยฮะ ซาร่าให้มาที่เจอราร์ด เจอราร์ดออกมาที่เจมิลเนอร์ครับ ไปแล้วครับ เจมิลเนอร์ เอ้า ไม่มีใครเข้ามาอย่างนี้ก็เรียบร้อยไปสิครับ เจมิลเนอร์ มานี่ครับ ให้มาที่มิลเนอร์ ฟาบินโย โก้จริงๆ ให้มาที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แล้วตอเรส พลิก อ้าว ตอเรสได้บอลอยู่ ตอเรสลองปั่น โอ้โห เทรนต์นะครับ โอ้โห เอาแล้วครับ ดักได้แล้วจะสวนนะ แล้วเจอราร์ดเห็นเฟอร์นันโด ตอเรส ลูกนี้ โอ้โห เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะ เปิดโค้งๆมา ฟาบินโยได้โขกครับ ลูกนี้นิ่มๆฮะ มิลเนอร์ครับ เอ้า มาติฟครับ โอ้โห หลงไปแต่ว่ายังแย่งได้อยู่ แล้วมิลเนอร์เห็นซาร่าซาใจวิ่งมาลูกนี้ โมซาร่าดึงเข้าซ้าย แล้วลองปั่นด้วยซ้ายครับ โมซาร่า โอ้โห ตอเรสยึกยักนิดนึง แล้วก็ให้มาที่ซาร่าซาใจ ซาร่าดึงเล็กน้อย รอเพื่อนนะ ไม่รีบครับ ซาร่าให้มาฟาบินโย กดด้วยขวา โอ้โห เทนอเล็กซานเดอร์ อานนท์นะ ได้เปิดโค้งโค้งมาอีกแล้ว โอ้โห เทนเทนเทนยังไงโอ้โหเทนเฮ้ยปีนี้มันเร็วดีว่ะ เจอราร์ดพลิก ดูตอเลสมันวิ่งหาช่องเนี่ย แล้วมาโมซาร่ากดด้วยซ้ายเสาแรกโอ้โห แล้วเทนได้เปิดอีกแล้วมาติปโอ้โห เทนขอเปิดอีกรอบนึงมาเฟอร์นันโดตอเลสเอาจนได้ฮะ อ่าฮะเทนอเล็กซานเดอร์อานนท์นะดักได้แล้วจะสวนนะ มาเน่ให้มาตอเลสโอ้โห ตอเลสปีนี้มันดูตัวใหญ่มากเลยอะ แล้วให้ต่อมาที่มาเน่มาใจจ่ายมาเจอหลาดยิงนิ่มๆฮะโอ้โหสวยฮะ อยู่ดีๆเขาก็ส่งมาให้เรานะแล้วมิลเนอร์ไม่ปล่อยโอกาสนี้ครับให้มาเน่กระชากไปแล้ว มาเน่มาเน่ตัดเข้าใน มาเน่ปั่นโอ้โห แล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์เปิดมาลูกนี้โอ้โหฟันได บุกแบบดุดันนะ แล้วเทรนต์ให้มาตอเลส ตอเลสให้มาตีเฟนเจอลาดกดด้วยขวาครับโอ้โหตามตีเสมอ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนเปิดมาตอเลสได้โคก มาติป ฟาบินโย ตอเลสแล้วเจอลาดพลิกแล้วให้เฟอร์นันโดตอเลสกดด้วยซ้ายครับโอ้โหซ้ายขวาได้หมดนะตอเลส สวยครับเทนมาสกัดไว้ลูกนี้ แล้วเจอลาดจะสวนอ้าวซาร่าสวนมาแล้ว แล้วซาร่าปาดมาตอเลสยิงนิ่มๆฮะสองประสานนะลูกนี้ โรเบอร์สันดวลซาร่า สวยครับมาเน่ลงมาจิ้มบอลไว้ฮะ แล้วเจอลาดโอ้โห แล้วมาเน่ยิงเอ้า ไปครับซาร่าไม่สนนะ ซาร่านู่นครับออกไปให้ซาดิโอมามา มาให้มาเจอมาให้มาเจอแล้วเจอปาดมาโอ้โหตอเลสถ้าเหมือนจะแฮตทริกหรือเปล่า ฟาบินโยได้โขกอ้าว บอลมาถึงซาร่าเออเออเออ อ้าวยังได้อยู่อ้าว อ้าว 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 เป็นอเล็กซานเดอร์อานนท์ครับขอลองอีกรอบฟาบินโญ่ แล้วเทนเปิดมาซาร่าโคกโอ้โห มาเจอราร์ดนี่ไงเห็นซาร่าวิ่งวับวับแวมแวมมาลูกนี้ อู้จาน แล้วซาร่าขอรับหน้าที่สังหารลูกนี้เองครับ ไม่มีพลาดครับโมซาร่าฮะ โรเบอร์สันครับให้มาที่เจอราร์ด เจอราร์ดเห็นตอเลสแล้วแทงให้เลยครับสมกับเป็นดูโอกันจริงๆฮะสองคนนี้แล้วเฟอร์นันโดตอเลสยิงลูกนี้ไม่มีพลาดครับคุณผู้ชมทางบ้านโอ้โห โรเบอร์สันครับ ดวลกับเมสซี่ แล้วโรเบอร์สันกินขาดฮะ แล้วเจอราร์ดโอ้โห ไปครับตอเลสยังวิ่งได้อยู่ฮะแล้วให้มาซาร่าเลยโอ้โหหลุดไหมลูกนี้เอา ซาร่าปั่นโอ้โห อาโนฟ ให้มาติป มาที่ ฟาบินโย แล้วต่อเลสโอ้โหติดเครื่องอีกแล้วต่อเลสอัดเสาแรกไปเลยโอ้โหต่อเลสบอกไม่ดีใจฮะยิงลิเวอร์พูลด้วยกัน อ้าว ต่อเลสต่อไข่หนึ่งที ต่อเลส ต่อเลสให้มาเจอหลาดสมกับเป็นดูโอกันจริงๆ เคเลเฮอร์ครับโอ้โหออกมาแบบชิวๆฮะ ยังไม่ได้เซฟอะไรเลยฮะเคเลเฮอร์แมตช์นี้ แล้วต่อเลสพลิกอีกโอ้โห จะไปเหลืออะไรแล้วลูกนี้ เรียบร้อยฮะนิ่มๆฮะโอ้โหต่อเลส โอ้โหมาติปฮะยังตามมาแก้ตัวได้ฮะ แล้วให้มาฟาบินโย ออกมาต่อที่ซาร่า ดึงไว้ครับเทน เทน first touch ไปแล้วครับเทนอเล็กซานเดอร์อานนท์เปิดโค้งโค้งมาลูกนี้โอ้โห แล้วเทนโยนมาฟาบินโยโอ้โห ไปครับเจอราร์ดให้มา ลูกนี้ล้ำหรือเปล่าไม่รู้ครับตอเลสยิงไว้ก่อนนะโอ้โหไม่เข้า อ้าว แล้วส่งพลาดอย่างนี้ตอเลสบอกว่า บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำ มิวเนอร์วางยาวๆออกมาแต่ว่า พลาดฮะลูกนี้แล้วจะโดนสวนหรือเปล่าแต่ฟันได้ยังเก็บงานให้ฮะ แล้วเจอลาด อ้าวเจอลาด เจอลาดได้บอลเจอลาด เจอลาด ล้ำไหม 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 โอ้โห ไม่ล้ำแล้วตอเรสยิงเลย เกเลเฮอร์ครับ ให้มา เทน มาที่ฟาบินโย ลาซาร่าให้มาแล้ว ลูกนี้ตอเรส เอายังไง สกัดพลาดอย่างนี้ สกัดพลาดอย่างนี้ตอเรสก็เอาให้ดีครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวฟูลทีมลิเวอร์พูลของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผม ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าทีมนี้แม่งเป็นทีมที่เล่นโคตรมัน โคตรสนุกบุกแบบมันจัดนะครับผม ตัวที่ผมไม่เคยเล่นอย่างเฟอร์นันโดตอเรส ปี เอช จี บวกห้า คือมันแบบ คือแม่งสุดอะ คือถึงซ้ายมันจะสี่ก็จริง แต่ถ้าใครดูในไฮไลท์จนจบจะรู้ว่ามันแบบแม่งโคตรเก่งอะ เฮ้ยผมไม่ได้อวยจริงๆนะสำหรับตอเรสอะ เออแต่ผมดูว่ารูปร่างมันดูตัวใหญ่มากด้วยนะสำหรับ เอ่อตอเรสปี เอช จี ปีนี้นะครับผม แม่งคมแม่งเร็วแล้วก็แบบ ยืนตำแหน่งได้ดีหาช่องได้ดีอ่ะผมโคตรชอบเลยอ่ะ เออ สุดๆผมเผลอเผลอๆนะเก่งกว่า ที เอ็ม อีกเนี่ยผมว่าเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> นะครับผม สำหรับเอ่อสตีเฟนเจอราร์ดนะครับผมก็เป็นตัวที่ยิงไกลดีนะ ยิงไกลดีเติมเกมสอดขึ้นไปแบบทำประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับสตีเฟนเจอราร์ด ปี แอล เอ็น บวกห้านะ ก็ค่อนข้างคุ้มราคานะครับ ถ้าใครจะซื้อนะครับผม สำหรับซาดิโอมาเน่แล้วก็โมซาร่าของเรานะครับผมเป็นสองตัวที่จี๊ดจ๊าดมากนะฮะสองตัวนี้ก็เป็นสองตัวที่ผมชื่นชอบ นะฮะก็มีความเร็วทั้งคู่หาช่องดีทั้งคู่เติมเกมดีทั้งคู่ นะครับผมถ้าจะเล่นคู่กันก็ไม่แปลกนะครับผมถ้าเกิดใครอยาก ซื้อสองตัวนี้มาใช้ก็จัดได้เลยนะครับ เอ ไอ ก็ใหม่นะไม่ได้เก่าเลยนะครับผม ส่วน เจมิลเนอร์กับฟาบินโยนะครับผมสองตัวนี้นะฮะในในในส่วนของเกมรับเน้น เอ่อนั้นนะครับผมก็ทำได้แบบว่า ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเจมิลเนอร์นะผมชอบมากนะครับผมก็มีจังหวะยิงให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับผมในเกมรับเขาก็ทำได้ดีเกมบุกเขาก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับผม ในส่วนของแผงหลังของเรานะครับผมเทนกับโรเบอร์สันนะฮะพูดถึงแบ็กก่อนนะครับผมก็ เทนนั้นจะเห็นว่าไฮไลท์จากลูกเปิดมุมนั้นแบบเทนมันเปิดเข้าหัวทุกลูก นะครับผมก็เป็นตัวที่เปิดดีนะใครจะจับไปเล่นกลางรับก็ได้นะครับสำหรับเทน ปี เอช จี นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับแล้วก็โรเบอร์สันก็แนะนำอีกตัวนะครับผมบุกสุดรับสุดแน่นอนนะครับสองตัวนี้นะ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กของเรานะครับผมทั้งฟานไดแล้วก็มาติปนะก็ ผมยังมองว่ามาติฟมันก็ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดบวกห้าแนวๆประมาณเนี้ย ผมว่าไปใช้ อยากให้น้องเขาไปใช้โคนาเต้ ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล มากกว่านะครับ ตัวนั้นแม่งตึงกว่าเยอะนะครับผม เดี๋ยวน้องก็คงไปเปลี่ยนแหละนะ นะฮะ ส่วนเคเลเฮอร์ฮะ ก็ ก็ตามสภาพฮะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ไป นะครับผม ในตำแหน่งอื่นดีหมด แต่ว่าเคเลเฮอร์นั้น ก็ต้องยอมรับสภาพนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่เหนียวนะ แต่มันก็อาจจะเซฟได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็เป็นปกติ นะครับผม ถ้าเอาดีๆก็ลองไปลด เอฟ พี ตัวอื่นดีกว่า แต่ว่าแล้วแต่น้องเขาเลยละกันนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากส่งทีมมาให้ผมรีวิวนั้นก็ส่งมาได้ที่เพจของ JuJiJaGamer ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ